ขอกราบสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมจะมาแข่งสร้าง obby กับเพื่อนกันนะครับ โดยผมจะให้เวลาคนละสองชั่วโมงในการสร้าง obby ให้ออกมาดูดีและยากนะครับ Let's go เริ่มกันเลย
เอ้ย ต้องความสวยด้วยดิ ความสวย
อืมต้องสวยด้วย มีเงื่อนไขมีเงื่อนไขเราทำแบบนี้
โอ้แล้วทำไมมันต้องอันนี้ โอ้ย limestone โอ้ มันไม่สวย
มีคนบ้าทะเลาะกัน <laughs> กับเพื่อนมีคนบ้าทะเลาะกัน พื้นผิวอะไรดี
เออ เออ มันไม่ใช่หญ้า อันนี้ไง เจอหญ้าแล้ว แค่นี้แหละ
เออเนี่ยผมผมผมไปเปลี่ยนผิดดีกว่าต้องมันเปลี่ยนตรงวัสดุ สมูท
ผมรู้แล้วว่าว่าจะทำไงดี
แบบ กะก๊าซอยู่ไหนเนี่ยเจอละเจอยาละ
เอ้ยทำไมคุณทันเขาเขาแปลกๆไอเดียเขาแปลกๆนะทุกคน
อะไรไม่ได้มีอะไรแปลกๆเลยพี่ไม่เคยทำอะไรอ่ะ อืมต้อง
ไอเดียเขาแปลกๆทำไมไอเดียเขาแปลกๆทุกคน
ผมเป็น ไอเดียผมตึงอยู่แล้วไงไม่มีใครสู้ผมได้
ไอเดียเขาทุกคน คุณทันเขาเป็นอัลไซเมอร์
อาซิเมอร์พอ <laughs> หงาเนาะ
<laughs>
คำนี้คำคำนี้คำนี้ผมไม่อยากพูดเลยแต่ผมพูดผมไม่อยากพูดเลยอ่ะ
ทุกทุกคนคุณทันคุณทันเขาผลิต
แต่
อันนั้นเยอะมากเลย
อะไรพี่ลินอะไร
รอ
รอหอมอ
ลาอูน ลาอูนเขาผลิตลาอูนเยอะมากเลย
โหแตมโคตรเกย์เลย
อะไร
แล้วโคตรเกย์
เราจะทำห้องด้วย
เราต้องเซ็นเซอร์คำหยาบนะครับถ้าเกิดเราพูด
ตืดตืดโอเคกระจาย
เข้าใจแล้วว่าเกย์เกิน ถ้าเกิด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 พูดคำว่าเกย์จะโดนเซ็นเซอร์เหมือนกัน
อะ เกเกินต้านอัมพาตเกินเลย
<laughs>
ทุกคนมีใครรู้ไหมว่าคุณทันเขาเกย์เกินต้านอัมพาตเกินเลย
เกินอะไร เกินส่วน
ใช่
ก็เกย
ยังสวย ล็อบบี้ผมยังสวยผมชนะแน่
โอ้โหแตมพี่อิจฉาเลยเนี่ย เห็นแล้วมันอิจฉา พี่เห็นแล้วอิจฉาเลย
ตอนนึงนะผมผมขอคิดก่อนนะว่าประตูผมทำไงดีนะ
เลย สอนพี่สร้าง
ประตูหลัง
สอนพี่สร้าง obby เอ้ยสร้างสร้างไอ้นั่นหน่อยดิมันทำไงอ่ะ
อะไรอะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้หน้าล็อบบี้อ่ะหน้าเข้าเกมอ่ะ
นะเขาเกมไว้ที่ว่า ต้องกดเหรอว่าเล่นหรือไม่เล่นอะ
เออนั่นแหละทำไงวะ อยากรู้
อ๋อเราสร้างห้องดำๆมาก่อน
แล้วก็ไงต่อแล้วก็ต้องสร้างปุ่มเหรอ
แล้วเราอ่ะก็ต้องแบบทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมห้องให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อน
อืม
สี่เหลี่ยมดำๆให้ดำหมดเลย
แป๊บนึง
แล้วเราก็ ก็ใส่ปุ่มเข้าไปแล้วเราก็เขียนข้อความว่า play or level เอาง่ายออกหรือเล่น
เล่นหรือออก ประมาณนี้แหละเออประมาณนี้
ผมคิดออก อันนี้ต้องเป็นประตูทางออกแต่ไม่ใช่มันคือประตู
พี่เออพี่จะทำตัวนี้เป็น water ดีกว่าเป็นน้ำตกดีกว่าทำเป็น
ประตูเอลซ่า
water น้ำตกน้ำตกคือทำตัวนี้เป็น water watermelon
วัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอ ผมขอ ผมขอพาทัวร์รอบนึงได้ไหม
ได้ได้ ไม่ไม่เป็นไรพี่พี่ไม่ไม่ไม่ต้องนะก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปด้วยคนเดี๋ยวพี่ไปด้วย
เข้ามานะครับ อ่ะได้ละ เข้ามาในล็อบบี้ของผมนะครับ
อ่านี่คือประตูเลื่อนนะครับเป็นประตูแบบว่าประตูอัตโนมัตินะครับ มัดมัดยุงไม่ใช่ดิมัดยางเออไม่ใช่ แล้วก็มาตรงนี้นี่คือโซนหนาว อืมมันทำไงอ่ะอู้เลื่อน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  ทำไงต้องต้องกดเราจะมาส่อง
กดเพย์ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้เนี่ยเอาเป็นอย่างนั้นผมแบบว่าผมแบบผ่านมาได้
<coughs> หอนมึงไหนมึงบอกว่าผ่านน่ะ
นี่อันนี้แบบว่าอันนี้ไงมันมันแค่ test ไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาจริงให้
เว้ย
ไอ้ไปตายต่อหน้าเลย
<laughs> ใครทำความหยาบผมเซ็นเซอร์
กูไม่ไหวกูนั้นเลย
เออ
ทำความหยาบเซ็นเซอร์ ตัดออกด้วย นะโอ้พี่มีครับไปโคตรไวอะครับ บอกเลยว่าเอาบี้ผมจบโคตรไว
พี่
ไปที่โอ้ย
มันง่ายเลยอะพี่มันมันง่ายอย่างพี่พี่ชายนายเจลทำไมมันง่ายอะครับ
<laughs> นะดูดิ
พี่ชายนายเจลโคตรง่ายเลยอะพี่จบแล้วเหรอพี่ง่ายเหรอพี่ ไอ้เหี้ย
อืม พี่ต้องระวังอันนี้มันจะหายได้ เย้พี่
พี่ชายนายเจลพี่ชายนายเจลดูดิพี่
พี่มิมผ่านแล้วรออยู่ตรงนั้นแหละพี่
ครับ
ครับ
อือหือี
สวัสด ผมมาอวยพรคุณนะคุณคุณทัน
ไว้พออะไรครับหล่อ
อวยพรขอให้คุณทันเกย์
เกเกพี่จะเกน้องก่อนเลย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่แล้วค่ะ
เอ้ยติดติดเดี๋ยว <laughs> นี่อ่ะเอาครั้งนี้เลย
มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
กูให้มึงเหยียบสีแดงมึงจะถ่ายทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
<laughs> สีแดงมันจะเป็นมันจะเป็นอะไรตายวะอยากรู้ว่า ฮอตละกันเอาแบบฮอตละกัน
โอ้ย
ง่ายๆเนี่ย
เออง่ายๆแบบมอดอ่ะ
<laughs> ง่ายๆ เออลองไปเล่นแบบฮอตดิง่ายๆแต่ไป
นี่เดี๋ยว จบตามที่สี่วันแล้วเนี่ย
อืม เนี่ยผ่านแล้วเนี่ย
พูดแล้ว
พี่ผ่านแล้วน้อง
โอ้ต่อไปก็โฟลนะ โฟลจะยากขึ้นมา
เป็นรอแน่ตอนนั้น แล้วกูเปิดกล้องด้วยเมื่อกี้
หนังหนัง
ผมจำได้ว่ามันจะมันจะมีมันจะมีบันไดลับอยู่จำได้แล้วเต็มพี่จำได้ว่าจะมีบันไดลับอยู่ <laughs> นี่ไงบันไดลับ เน็ตพี่หลุดเนี่ยน้อง หลุดตอนไหนไม่หลุดหลุดตอนพี่ถ่ายคลิป เวลาให้คะแนนละใกล้หมดเวลาละเพราะเพราะผมลืมไปว่าผมให้คนละห้านาทีดีกว่า
อ่ะหรอ
ผมลืมไปผมให้
เอาผ่านแล้วต่อ
ผมลืมพูดเออคนละห้านาทีพี่
ผ่านแล้วให้ต่อผ่านแล้วอะ
ผมลืมพูด ผ่านแล้วก็ก็รอที่แล้วก็ออกเลยพี่รอ
ผ่านแล้วอ่ะไงต่อ อืมออกเลยเหรอ
แล้วก็รอให้แล้วก็ให้คะแนนเลยแล้วก็รอให้คะแนน
ไม่ยากเหรอ
ง่ายจังวะ
รอคุณทอน
แล้วมันอะไร นี่
วันวันนี้ก็ได้หรือจะผ่านปกติก็ได้
ผ่านง่ายจังวะโคตรเร็วเลย เดี๋ยว
จะแบบครัวยากนะพี่
ไหนอะพาไปดิพาไปดิพาไปดิทานพาไปดิ
ลื่นมาก
ไหนอะ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีอันนี้ด้วยนะมีมีมีแข่งเอาวีด้วยพี่ทันบอกมีแข่งเอาวี
อะไรอีกอะนี่นี่พี่ที่ตามมานี่พี่ตามมานี่นี่ผมผมขอทำมันมันมีบันไดลับพี่
ในวันนี้เลยเว้ย
มันมันมีบันไดลับพี่มันมีบันไดลับ
ไม่พี่ผ่านพี่ผ่านด่านสีแดงมา
มันมีบันไดลับขึ้นมา
ไม่พี่ผ่านผ่านด่านสีแดงสีแดงมาไอโทอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันจะมีบันไดลับอยู่นะ
ผ่านด่านสีแดงมาแล้วไม่ต่อไอโทโทแดงๆไม่รู้คืออะไรไม่รู้ผ่านไปแล้วอ่ะ
ก็รอไงพี่เอื้อตาย
ก็ไปนี่ไปนี่
หรอ ง่ายจัง
<laughs> ง่ายจัง พี่เรามาเล่นสีสีสีนี่ดิพี่
เฮ้ย
พี่เรามาเล่นโคดิพี่ คือรอขึ้นหนาวอะ
สีอะไร
สีสี
เล่นแล้ว
ทำยัง
ฟ้าเลยแล้ว
เล่นแล้ว
โอเคแล้วก็รอเลย ถ้าตามพี่จะออกเก็บพี่จะออกยังไงวะ
วันหนึ่ง
เอื้อตาย
มียากกว่านี้ไหม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลืม
พี่บ้านพี่ต้องผ่านว่ะ
มีมึงคิดว่ามันง่ายไปวะ มึงคิดว่าง่ายปะง่ายใช่ไหมเลยง่าย มันยากมันมันมีอันนึงยากกว่าปลากลัวมึงก็จำปลากลัวเอาบี้มาคาได้ว่าที่กูเล่นไม่พามึงอ่ะ อันนั้นอ่ะไก่อันหนึ่งที่สตรีมเมอร์ชอบเล่นกันอ่ะไอ้ที่ปลากลัวสีม่วงๆอ่ะอันนั้นอ่ะที่ไม่มีเซฟเพียเลยแหละ
นี่นี่คือตรงนี้คือตรงนี้อ่ะอย่าง ตรงตรงนี้ต้องระวังมันจะมีนั่นอยู่โอ้หมอกกูตายเอื้อตาย
โอ้ผมไปนะทัน
ว่า
ได้มาก
ว่า
ได้มากเลยนะเล่นเสร็จแล้ว
หืม ฟังไม่รู้เรื่องว่าหอนพูดอะไรไม่รู้
เล่นเสร็จแล้วง่ายมาก
ก็ก็รอดี แต่เอาบี้กูผ่านยังเพื่อน บอกบอกของบอกของคนอื่นยาว
เอาเอาเอา
เออโอ้โหเกือบตายเนี่ย เนี่ยผมผ่านแล้วเนี่ยผมผ่านแล้วทำไงต่อวะ
มีโทร
ผมผมผ่านทำไงทำ
มีโทรมีตึ้ง
จะจำพี่ผ่านแล้วทำไงต่อพี่พี่พี่อยู่ในห้องเนี่ย มันเป็นห้องโง่ๆเนี่ยพี่
ห้องไหนอ่ะ
ห้องเนี่ย
อ๋อไอ้ที่ออกมาข้างนอกอะผ่านแล้วคือออกมาข้างนอกอะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวบินไปดูก่อน
<laughs> พี่จะออกพี่จะออกมาคนคนที่เปิดไมค์ก็พูดมา
อ่ะพูดได้เลยใช่ไหม
ก็ผม
ได้พี่
อ่าความยากของล็อบบี้ทันอ่ะพี่ให้ประมาณสองอ่ะอ่ะ
โอ้โหสอง สองเลยอะพี่
ความง่ายพี่ให้สิบเลย
เอาง่ายสิ
ความอันแรกความอะไรนะ
เอาเอาเอาคะแนนรวมกันเลยพี่เอาคะแนนรวมกันเลย
เออความความสวยใช่ป่ะทันความสวยใช่ป่ะ
อืม
ความสวยของ
ให้เท่าไหร่ เออคือเอาเอารวมกันเลยอะแบบว่าความยากกับความสวยอะเอารวมกันเลยว่าให้กี่คะแนนเอารวมกันอะ ผมว่า
ความสวยของ
พูดมา ให้อะไรอย่างให้สองจุดสี่หนึ่งจุดห้ารวมให้สองจุดสี่ เกสองจุดสี่ได้สองจุดสี่คะแนน อ่าไม่พูดกันนะ
เอ๊ะยาก ยากผมให้ประมาณยากของทางก็ให้ให้สามเลย
สาม สามแล้วก็อะไรต่อ
รวมสี่จุดห้ารวมคือสี่จุดห้า
สี่จุดห้า สี่จุดห้า ไปนึงนะผมสาม
ไม่ไม่ไม่ใช่เว้ยความสวยให้หนึ่งจุดสองหนึ่งจุดสองบวกจุดเจ็ดสามจุดเจ็ดเออสามจุดเจ็ด
อ้าวโห หนึ่งจุดสองบวกสามจุดเจ็ด หนึ่งจุดสองบวกสามจุดเจ็ด
เออ
มานั่ง
ผิดสามจุดเจ็ดสามจุดเจ็ด
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาใน Discord เลยออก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 เลย เดี๋ยวไปอัด
พิมพ์ในดิสไม่เป็นครับ
กวนตีน